ห้า อันดับภาพถ่ายแปลกๆ โดยลุตฟี่ริสกี อับวัน อันดับ ห้า ใครตามมา วิดีโอนี้ถูกถ่ายโดยลุตฟี่ ริสกี อับวัน เมื่อพวกเขาจะไปซื้อของในเวลาเกือบเที่ยงคืน แต่ก็มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญ ตามพวกเขามา
สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ตีสิบเอ็ด วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน จะไปซื้อของนะครับ เขาว่าแถวนี้มีอะไรบางอย่าง อยู่มาสิบปีเจอแต่หมา ครับ
คุณเห็นนั่นไหม ใครบางคนถูกจับภาพไว้ได้ก่อนจะหายไป
มาโต้ก็วังเวงมากเลยนะครับ
และอีกครั้ง
ไปแล้วเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมันนี่นะ
อันดับสี่ ใครแอบดู ภาพนี้ถูกถ่ายได้ในวันที่พวกเขากำลังจะกลับใต้ พวกเขาเล่นตลกถ่ายรูปเล่นๆ เพื่อถ่ายติดอะไร แต่ก็ไม่เจออะไร ผ่านไปสิบนาที ลุตฟี่เริ่มสึกแปลกๆ จึงลองซูมดูในจุดที่มืดสุดในภาพ แต่แล้วเขาก็ต้องเรียกเพื่อนเพื่อนของเขา เนื่องจากเขาได้พบกับสิ่งที่พวกเขากำลังตามหา อันดับสาม ใครวิ่งมา วิดีโอนี้ถูกถ่ายขณะที่พวกเขาเพิ่งกลับจากทานอาหารในเมือง แต่ระหว่างทางก็พบใครบางคนสวมชุดขาววิ่งตัดหน้ารถไป อันดับสอง เธอฟื้นมาหรือ วิดีโอนี้ถูกถ่ายสิบนาทีต่อมาเมื่อพวกเขาขี่ผ่านสุสานจึงได้ถ่ายวิดีโอไว้ แต่ก็เจออะไรบางอย่างเข้า
แค่อะไรที่
คนนั้นเด็กเดี๋ยวคนยิ่งยิ่งก็มาแล้วนะ
ตามติดชีวิตรถกระบะ
ก็มากินนั่นร้านปิดแล้วครัวปิดแล้ว
ก๋วยเตี๋ยว
อันดับหนึ่ง ขอบคุณที่รำให้ดู วิดีโอนี้ถูกถ่ายขณะที่พวกเขากำลังจะไปทานอาหารในเมือง แต่พวกเขาก็ได้ผ่านถนนสายหนึ่ง ซึ่งมีรูปปั้นนางรำตลอดทาง พวกเขาจึงถ่ายวิดีโอเอาไว้
ว้า
ตัวแรกมีการขยับแขน ตัวที่สองเอียงตัว และตัวสุดท้ายเขายืดออกมา